เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องครับ สตาร์ทมือติดง่ายครับ เครื่องนิ่ม เดี๋ยวนะครับ แม่ อ๋อ ลืมเปิด off run ลืมเปิด off run ครับ นี่ครับ ฟรีเครื่องนิ่มมากครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัท เอช เอ็ม Motor นะครับ อยู่ที่จังหวัดอยุธยา อำเภอบางปะหันนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ สามล้อเครื่องนะครับ เป็นรุ่นใหญ่นะครับ สองร้อยซีซีนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัว สองร้อยซีซี นะครับ รุ่นนี้ ระบบของตัวรถมีอะไรมั่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่โช้คหน้านะครับ โช้คหน้านี้เป็นเป็นเหมือนคอยสปริงนะครับ ใช่ไหมครับ จะเป็นสปริงอยู่ด้านหน้า สองฝั่งเลยนะครับ เป็นสปริงนะครับ รองรับน้ำหนักดีมาก นุ่มนวลครับ เวลาขึ้นทางลูกระนาดครับ ก็จะนิ่มครับ ไม่แข็งครับ เวลาเบรกก็ระยะเบรกอะรถมันก็จะยวบลงแบบนิ่มๆครับ ถือว่าโอเคครับ ขับคล่องดีครับ แล้วก็นุ่มนวลไม่กระด้างนะครับ เห็นทรงรถใหญ่ๆแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าเหมือนจะหนักนะครับ แต่พอได้ลองขับจริงๆ รถคันนี้เบามากเลยนะครับ เวลาเร่งก็เบา คันเร่งก็เบานะครับ คลัตช์ก็นิ่ม ขับง่ายนะครับ ตัวนี้คล่องตัวขับง่ายไม่ขืนนะครับ หน้าไม่ขืนนะครับ รุ่นนี้จะเป็นเครื่องตัว สองร้อยซีซี นะครับ เป็นคาบูนะครับผม ครับ เป็นเครื่องตั้งนะครับ ส่วนตัวนี้ที่เราเห็นนี่คือปรับ low high เกียร์นะครับ มันจะไปเปลี่ยนเกียร์ตรงเฟืองท้ายนะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็จะมีหม้อน้ำปกตินะครับ ถ้าเราร้อนนะครับ ไปร้อนๆแล้วจอดไฟแดงก็จะมีพัดลมให้นะครับ แรงด้วยนะครับ พัดลมตัวนี้ดูดอากาศออกนะครับ ให้ช่วยระบายความร้อนได้ดีนะครับ กระบะนะครับ กว้าง ยาว เดี๋ยวผมไปใส่ข้อมูลให้นะครับ ในในภาพนะครับ จำไม่ได้เหมือนกัน แต่รู้สึกว่าใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับ <coughs> จะเป็นห้าเกียร์นะครับ เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับ ของเรามีเบรกมือเหมือนกันนะครับ คันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ขับเคลื่อนนะครับ ด้วยเพลานะครับ รองรับน้ำหนัก รองรับน้ำหนักด้วยแหนบนะครับแล้วก็โช้คอีกหนึ่งคู่นะครับผม เดี๋ยวมาดูเกียร์ low high กันครับ ที่บอกว่าอยู่ตรงเพลานี่ครับ เนี่ยครับแกนดึงเข้าดึงออกเป็นตัวเปลี่ยนเกียร์ low high นะครับ ตัวนี้บรรทุกได้ห้าร้อยโลสบายมากเลยนะครับเพราะว่า เครื่องของเราเหลือๆอยู่แล้วและอีกอย่างมีเกียร์ low high ถ้าขึ้นทางชันหรือขึ้นเนินขึ้นเขาเนี่ยครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็นเกียร์ low ได้ครับ ทำให้รถเราไปได้ทุกที่นะครับเพราะว่าไม่ต้องกลัวว่าโอ้มันจะขึ้นไหวไม่ไหวนะครับ ขึ้นไหวครับ มีเกียร์ low ช่วยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถ มือหนึ่งเลยนะครับ วิ่งได้เจ็ดโลนะครับ เป็นรถมือหนึ่งนะครับคือ เป็นรถ อย่างที่เราเคยพูดกันแล้วเป็นรถที่เอาไว้โชว์นะครับ test drive นะครับเวลาลูกค้ามาดูรถนะครับที่บริษัทเราก็จะมีรถไว้ให้ test drive ครับตอนนี้เราก็ เอามาขายครับในราคามือสองนะครับ คุณดูคุณภาพนะดูยางนะตายังอยู่เลยนะครับหนาม อันนี้เราบางทีเรา จอดตากแดดตากฝนมั่งนะครับก็อาจจะมีความซีดของสีนะครับสนิมบ้างเล็กน้อยยางดอกหลังก็ยังดีอยู่นะครับ นะครับ คันนี้ ราคาที่ หกหมื่นแปดพัน นะครับผม หกหมื่นแปดพัน รถมือหนึ่งเลยนะครับคันนี้จะเป็นรถโชว์นะครับรถ ที่เอาไว้ ให้ลูกค้าที่สนใจนะครับมาทดลองขับนะครับ สภาพสวยนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องครับสตาร์ทมือติดง่ายครับเครื่องนิ่ม เดี๋ยวนะครับ แม่ อ๋อลืมเปิด off run ลืมเปิด off run ครับ นี่ครับฟรีเครื่องนิ่มมากครับ เครื่องนิ่มจริงๆเลยครับบอกเลยตัวนี้เครื่องนิ่มมากขับง่ายเลยนะครับ ขับไม่เหนื่อยนะครับตัวนี้ คือ ขับไปแบบหน้ามันไม่ขืนไม่ส่ายนะครับขับดีจริงๆครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยครับ อ้าวดับเสียแล้วซะอย่างนั้น ตอนนี้ที่เราลองก็อยู่ประมาณบ่ายสองครับโอ้โหแดดกำลังสวยเชียว ดูท่าทางวันนี้ฝนก็น่าจะตกนะครับช่วงนี้ ตอนนี้เราใส่เกียร์ high อยู่นะครับ จะกระตุกกระตุกหน่อยเพราะว่าอัตราการเร่งมันดีครับ โลนะครับ เอาเอาเอากล้องล้มกล้องล้มกล้องล้มนี่ครับ ควบคุมง่ายครับ ตัวรถดูเหมือนใหญ่นะครับ แต่คุมง่ายครับ เลี้ยวคล่องตัวดีนะครับผม อันนี้เนินเล็กครับ เครื่องนิ่มมากเลยครับ เมื่อเช้า ตอนผมเอาออกมาจากโกดังครับ สตาร์ทมือไม่ได้เลยนะครับแบตไม่มีไฟครับ ผมสตาร์ททิ้งไว้ประมาณชั่วโมงแล้วผมก็ไปกินข้าวกลับมา สตาร์ทมือได้ครับระบบชาร์จไฟดีครับแป๊บเดียวแบตเต็มสตาร์ทมือได้สบายเลยครับ